สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ nipoon sawaddephon โอเค จำคลิปที่เรากันได้หรือเปล่าครับว่าที่พวมไปซื้อของใน ร้านค้าแห่งความมืด และเพื่อนยังไม่ได้รีวิวชุดชุดหนึ่งชื่อว่าชุดของมะล๊องก๊องเก๊งอะโอเคเดี๋ยวเพื่อนไปใส่กันได้เลย ที่เพื่อนจะบอกนะครับว่า จะทำคลิปแยกนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันหาแป๊บ นี่ ปิ๊งปิ๊ง เจอเวล ก็ค่อนข้างสวยมากๆเลย โอเค และพี่วมครับก็จะคือจะบอกก่อนว่าวันนี้ พี่วมจะลงเล่นในโหมดธรรมดานะคะ เพราะว่าโหมดแรง ตึงไปอะตอนนี้เวลา3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 55แล้วนะครับเกือบจะ4 ทุ่มแล้ว โอเค เราไม่รอช้า ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของ nipoon sawaddephon ด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว อาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนไปซื้อท่าใหม่มานะครับนี่ท่านี้ท่านี้ ปิ๊งปองปิ๊งปองโคตรเฟี้ยวครับผู้ชมทุกท่านนะครับ อีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งท่าดื่มชาครับ มาแววดื่มชาครับ จิบจิบสบายสบาย ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การอย่าตกนะทุกคนการอย่าตก ความเป็นห่วงบรรยายจากพี่วอมนะครับ จากช่อง nipoon sawaddephon เนาะโอเคผู้ชม มากันเลยนะถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ง่วงแล้วนะคุณผู้ชม ดึกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า จะบอกเรื่องชุดนะคะพี่อมชอบชุดนี้มากเพราะว่าชุดนี้มันสีสันสวยงามมากเลยนะคะทุกผู้ชมครับ สีสันสวยงามแล้วแบบมันแบบ สดใสร่าเริง แล้วก็เท่อย่างหนึ่งเท่มากนะครับแบบชอบหัวมากแล้วก็ชอบแว่นแบบโคตรเท่นะครับ เราไปลงกันที่พีคกันเลยดีกว่านะคะ มาลงกันเลย อ่ะทุกคนตกใจสเก็ตบอร์ดมาอ่ะใช่ครับพี่มันไปซื้อใหม่มา ช่วงนี้ร้อนเงิน ปีใหม่ไงแจ็คพอตต้องมา นี่มีเงินโปรยไป ทุกคนเห็นไหมว่าชุดมันสวย มันแบบฟุ้งฟิ้งกิ้งก่อนแก้วมากๆเลยนะครับ ลงมาจับเจออะไรครับฟาร์มาเรียบร้อยจัดไป เอิบเอิบ เจออะไรครับเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเข้า บ้านฟาร์ม กันเลยดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอ้ยเดี๋ยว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  มาสอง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 เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน เอาไปเอาตัวคนข้างล่างก่อนคนข้างล่างมาแล้ว โอ้โหไม่อยากยิงเลยอะมันเป็นบอทอะท่านผู้ชม อ้าวเรียบร้อยแตกไป เอ้ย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 เรียบร้อยแตกไป ว้าย โอ้ลากไม่โดน ท่านผู้ชมมันคนมันเยอะอย่างนี้ คนอย่างเยอะครับ อ้าวลูกกระสุนอ๋อลูกกระสุนไม่มี เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นจุดแถวอ๋อนี่ไง แตก อ๋อไม่โดน แตกไป ได้มาแล้วนะครับ5 คิวท่านผู้ชมทุกท่านครับ ไม่อะ โหไม่มีเลยเลย มาท่านผู้ชม เจอเป็นสเปรด มาแล้วเปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้ว เอ้ยเอ้ยสองควงนะครับสองควง มาสองควงสองควงนะครับ ขออนุญาตไปอัพกรอบแป๊บหนึ่งนะครับ อะจึ๊บปึ๊บ เอ้ย เอ้ย อันนี้มันเป็นบอทไงไม่ต้องไปหวังอะไรมากไม่ต้องระวังอะไรมากนะครับ ช่วงนี้แรงตึงไม่กล้าเล่นไงมาเล่นอันนี้แทน ยังมีอยู่ลูกกระสุน ยังไม่หมดนะครับลูกกระสุน เอ้ยมันจะ ต้องไปยิงจังหวะนี้ยังไง สับยิงสับยิงเออเออเออไม่โดนเลย ทำไงดีเดี๋ยวไปชาร์จดีกว่า เออกดผิดกดผิดขอโทษครับกดผิด มือลั่นมือลั่น อึ๊บ อึ๊บ โอ๊ยเจ็บเหมือนกัน เปียงเปียง มาสองมาสองแตกไป ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอย่าหลบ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 อย่าแตกหัวแตก อ้าวหมดเกลี้ยงเลยผู้ชมเหลือแต่ สองควง มาได้มาแล้ว ได้สกา เอ้ย มาแล้ว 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 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเล่นเพลินไปก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวลืมรีวิวชุดให้ท่านผู้ชมดูเลย โอ้ M4 เลย มา ยิงอะไรกันนักกันหนาจ๋า ขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ย วิ่งมา แทนวิ่งมา เปี้ยง โดนไปสักดอก มาถึงอะไรรีวิวชุด ชุดก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสร้อยคอเนาะ แล้วก็มีแบบกางเกงหลายสี ข้างหน้าสีแดง แดง แดงเขียว ข้างหลังสีฟ้าส้ม เสื้อก็เป็นเสื้อลายนะครับ สีสันสวยงาม พอใช้ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ก็ไปซื้อกันได้ที่ร้านค้าแห่งความมืดเลยเนาะ มันจะแบบยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดราคาอะไรประมาณนี้นะผู้ชม กิจกรรมจะหมดวันที่ 1 พฤษภา เอ้ย ไม่ใช่พฤษภาดิ วันที่ 1 อะ มันปีใหม่เดือนอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะใช่มั้ง หมดวันที่ 1 นะ วันที่ 1 หลังจากปีใหม่นะครับ เออ ตกใจหมดเลย นึกว่าโดนยิง เจอแล้วครับท่านผู้ชม ขับรถแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม จะขับไปชน เอาติด ไปแล้ว ขึ้นได้ไหมเอ่ย ไม่น่าได้ ติดครับ เดี๋ยวไปขึ้น เออ เจออีกตัวหนึ่ง เจออีกตัวหนึ่ง นี่ ขึ้นได้แล้ว เจออีกตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถไปชน เอ้ย ข้างหลังมีคนเปื้อง เรียบร้อย เอ้ย อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง วิ่งหนีงั้นบอท ได้มาแล้วครับ 12 คิว ขับรถชนเปี้ยงเลยผู้ชม ตะเวนต่อครับ ตะเวนต่อ โอ้โห ดิฟ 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 อ่ะ หลุด เอาติดเลยท่านผู้ชมเอ้ย ถอย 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 ถอยสักแป๊บ ได้แล้วครับ มา รถแรง รถแรงครับ รถแรง อื้อหือ ถอยก่อนดีกว่า ดมยาไปสักหนึ่งนะครับเลือดจะได้เต็ม ช่วงนี้ก็ปีใหม่นะครับก็ Happy New Year ทุกคนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลย ขอให้แบบรวยถูกหวยกันทุกคน เอ้ย หาคนยังไม่เจอเลยนะผู้ชมเอ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง เปี้ยง เรียบร้อยแตก มันอยู่กันแถวไหนวะเนี่ยผู้ชมเอ้ย ตะเวนครับตะเวนตะเวน ตะเวนตะเวน ตอนนี้ก็ โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เป็นเวลา 4 ทุ่ม 5 นาที ก็อย่าลืมนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอ้ ให้ช่อง nipoon sawaddeephon ด้วยนะครับ ทำไมไม่มีใครเลยอ่ะผู้ชม ไม่มีใครเลย ไป10 คนสุดท้าย10 คนสุดท้ายครับ โอ้ยอย่างวะเนี่ยแหลกแหลก นี่แหละผู้ชมเจอแล้ว เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เสยหัวแตก เหลือ7 คนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมีคนข้างหลังอะเดี๋ยวค่อยจัดการ ปิ้ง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  ไปไหนแล้ววะ โดน แตกสักที มารีวิวชุดต่อครับ น่ะท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะมี ความสวยก็ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับส่วนตัวก็ชอบนะ มีแว่นมีผม มีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้าสีน้ำตาลนะครับอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเฟี้ยวใช้ได้เลยนะครับ แล้ว5คนเท่านั้นนะครับตอนนี้ได้ไปแล้วครับ15คิว ทำไมมันเร็วจังวะรู้สึกว่าเกมมันเร็วจังนะครับ เจอ airdrop นะครับเหลือ4คนแล้วท่านผู้ชม ปึ๊บอะไรวะเนี่ยโอ้โห เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ หัวแตก หัวแตกหัวแตก ไม่มีอะไรที่ดีเลย เหลือ2คนนะผู้ชม2คนสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับจะบอกก่อนว่าพรุ่งนี้มันปีใหม่ใช่ไหมวันที่31และเรานะครับก็จะทำคลิป จะบอกก่อนดีไหมเนี่ยอ่ะบอกก่อนก็ได้ จะทำคลิปเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอะ เล่นเกมข้ามปีนะครับท่านผู้ชมครับ บอกไว้แล้วนะยังไงก็ต้องทำจะเล่นเกมข้ามปีนะครับ เล่นตั้งแต่ปี 2563 เวลา ตอนเวลา 5:50 จนถึง 2564 นะครับก็คือเที่ยงคืน1 นาทีหรือจนกว่าเกมจะจบ ก็อย่าลืมไปติดตามคลิปนั้นกันด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูตอนที่จะซื้อนะครับ กลับไปดูได้ที่คลิป ที่แล้วนะครับที่ลงไปนะครับ เอ้ยหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย 2-3 คน เออ มันอยู่ไหนกันนะท่านผู้ชม มันไปไหนของมัน วงก็มีอยู่แค่นี้นะท่านผู้ชมครับ มันไปไหนกันของมันอะ อ่ะ สงสัยมันน่าจะอยู่ทางนู้น เหลือหนึ่งคนผู้ชม คนเดียว คนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเอ้ย อยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ไหนครับ เฮ้ย อยู่ไหนครับเนี่ย หาไม่เจอเลยครับ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ เพราะว่าถ้าเอามันยิงกันมันก็ต้องได้ยินเป็นเสียง อาจจะใช่ น่าจะวงบีบเริ่มเข้ามาแล้ว หาก่อน เอ้ยท่านผู้ชมมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วท่านผู้ชม เจอแล้ว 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 มีการแอบ มีการแอบ สเต็ปดี มีการแอบ อันนี้น่าจะไม่ใช่บอทนะครับ เพราะว่ามีการแอบด้วย นี่ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ย อ้าว เอ้ย โอ้โห ผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อ เราจะแพ้คนแรงบอลได้อย่างไร ไม่เป็นไร มาผู้ชมครับ วันนี้เราได้ไปทั้งหมด 15 16 16 กี่คิวเมื่อกี้ไม่ได้ดู ประมาณ 16 17 คิวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ
Chegou a hora.
nipoon sawaddeephon ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย